เจริญธรรมสำนึกดีครับ วันนี้อยู่กับหมอแตงที่บ้านราชธานีอโศกนะครับ วันเช้าๆอย่างนี้ก็บรรยากาศดีนะครับตื่นขึ้นมามีน้ำค้าง แล้วก็ โอ้บรรยากาศนี่รู้สึกว่า เช้าๆนี่ มันหายใจสดชื่นขึ้นมานะครับแล้วก็ที่นี่ตรงที่หมอแตงอยู่นี่ก็คือบนเรือ หลากสีเนาะแถวนี้เรือหลากสีก็จะมีทั้งหลังคา เหลืองเขียว ม่วงฟ้า รวมกัน อยู่บริเวณโซนนี้ ทีนี้บริเวณโซนนี้ก็ หลวงปู่ก็มีนโยบายอยากให้เป็น เรือนสุขภาพ จะมีหลากหลายหมอนะครับศาสตร์ต่างๆก็จะอยากให้มารวมกันอยู่ที่นี่ วันนี้ก็ เช้าๆอยู่ยังไม่มีคนป่วย เดี๋ยวช่วงนี้ ก็ช่วงที่ยังไม่มีคนป่วยนี่เราจะพาท่านผู้ชมนี่ไปรู้จักกับสมุนไพรอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้จะ มีคนเป็นมากเป็นเยอะนะครับพวกปวดเส้นปวดเมื่อย แล้วก็มึนชาพวก ปวด ตั้งแต่สะโพกลงไปหาขา ปวด ตามแขนตามขาพวกนี้แหละครับ เราก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักวิธีกินวิธีใช้ วิธี ดูว่าต้นสมุนไพรต้นนี้ชื่ออะไร แล้วก็ลักษณะ รูปร่างหน้าตาของสมุนไพรแต่ละตัวนี้เป็นยังไง วันนี้หมอแตงจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ตามหมอแตงมาเลยนะครับ
วันนี้มาเอาหนาด อันนี้ใบหนาดเดี๋ยวค่อย ไล่รายละเอียดเรื่องใบหนาดให้ฟังกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้สูบแก้ไซนัสได้ รักษาไซนัสได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราก็ถอนเอาไป จะไปปลูกนะครับ ครับ มาถึงแถวนี้นะครับมาถึงแถวนี้เราก็ มาเจอนี่ ดูนะครับปลูกไว้ ดูสัญลักษณ์ลักษณะเป็นยังไงนี่ใบเล็ก ใบลักษณะเหมือนต้นพญาสัตบรรณต้นตีนเป็ด ดูดอกนะครับดอกสีเหลือง ดูลำต้นถ้าเดินมาเจอเนี่ย ลำเถาก็จะเป็นลอกๆลอกๆอย่างนี้นะครับนี่ของแท้ หยิกดูสิ หยิกดูจะมียางนะครับ แบบนี้ละแท้แน่นอนนี่ใบ อันนี้เขาเรียกว่าเถาเอ็นอ่อน ก็จะแก้ปวดเมื่อยแก้เส้นเอ็นทำน้ำมันก็ได้เอาไปหุงน้ำมัน หุงใส่น้ำมันมะพร้าวน้ำมันงาแล้วไว้ มาทามันก็จะแก้อาการปวดเมื่อยภายนอกคือใช้ทา ถ้าปวดเมื่อยเส้นเอ็นภายในเราก็ต้ม สับเป็นชิ้นเล็กๆ1กำมือ ต้มกินครั้งละ1แก้ว1แก้วเช้าเย็นนะครับ อาการปวดเมื่อยก็จะบรรเทาเบาบางหายไปค่อยๆหายไป อย่าลืมว่ายาไทยนี่ต้องใช้เวลานิดนึงแต่โรคไหนที่ ถูกกับยาก็กินแป๊บเดียวมันก็หาย บางโรคต้องใช้เวลานานก็ต้องอดทนหน่อยนะครับกินยาสมุนไพร สำหรับผู้ที่บอกว่าไตจะพังไหม ตับจะเสื่อมไหมไตจะพังไหมอะไรพวกนี้ คือสมุนไพรนี่อยู่คู่คนไทยมาฤทธิ์มันไม่แรงถึงกับจะทำลายตับไตได้ ก็ มีโอกาสได้ในกรณีที่ คือกินมากจนเกินไป คือกินแล้วมันเกินโดสหมายถึงว่า เอ้ยกินแล้วมันรู้สึกทำไมไม่ดีก็กินเอากินเอากินเอากินทั้งวี่ทั้งวัน ตะบันกินจนมันรับไม่ไหว อ้าวแบบนี้ก็ มีโอกาสที่จะทำให้ร่างกายทรุดโทรมได้เหมือนกัน เอาละครับคลิปนี้ถ้าสนใจจะติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็โทรกันเข้ามาหาหมอแตงหรือไม่ก็ จะไปหาดูตามป่า ถ้ามีก็เก็บไปรักษาตัวเองกินกันไปนะครับคลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมบอกต่อกันไปนะครับ